ที่แข็งจัง นี่นี่นี่กล่องกล่อง อ่ะอีหยังมีทึ่งหัวมันเลยก็ได้
ตุ๊ด
อืมโทษจ้ะ อืม บ่เว้าดิแม่ยายบีบ่เว้าแต่ว่าบัดเข้าห้องน้ำ <coughs> เว้าดีดีกับหลาน เสียงดัง เส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> กินอีกวะนี่ อ่า <laughs> เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเอ้ายังล่ะ อืมอุ้ยสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ อืมอืม สวยนะคะ สวยจังเลยพยายามอีข่อยก็มัดให้ดีดีเลยมัดย้ำอาบน้ำอาบน้ำก็มัดมัดแล้วเขาก็แก่เราไหนไหนยายดูก่อนยายดูก่อน ยายดูก่อนสิ มีตัวอะไรอยู่บนหัวนี่เนาะ ตัวอะไรอยู่บนหัวหนูนี่เนาะยายเอาออกให้นะ หนูห้ามแกะเด้อ หนูห้ามแกะเด้อค่ะ หนูห้ามแกะนะคะ ว้าว น่ารักที่สุดเฮ้ยเฮ้ยเห็นหรือยังอ่ะนู่นนู่นนู่นน่ารัก ตา ไหนน่ารักทำยังไงที่ทำก่อนโอ้ น่ารัก น่ารักจังเลย ไหนหูหนูอยู่ไหนหู หูหนูอยู่ไหนหู หู
อื
หูไหนไหนไหนปากหนูอยู่ไหนปาก
ปะ
ปากอยู่ไหน
อา
ไหนตาเหรอตาอยู่ไหน
ตา
ไหนจมูกล่ะ
ปะ
ปากอืมอืมอืมปากปากอืม
ปะ ปะ
นี่จมูกค่ะนี่จมูก อืม อืมปากโอ้ยเอี่ยมอืมปากนี่ปากไงนี่นี่ปากอ๋อ ปากนี่เวลาไอทำยังไงลูกเวลาไอไอ
ปาก
เออปากปากเวลาไอทำยังไง
ปาก
ไออืมไอต้องปิดปากด้วยไหม
ปาก
อืมปากนี่ไงปาก ปาก อันนี้จมูกเออ นี่จมูกนะคะนี่จมูกค่ะจมูกสวยๆนี่ของใครเนี่ย เนี่ยมีรูสองรูนี่จมูกใคร จมูกใครโอ้โอ้โอ้โกรธโอ้ย อืม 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 no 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 หนูอย่าทำนะหนูนะหนูน่ารักน่ารักหนูน่ารักน่ารักที่สุดเลยหนูเอาไว้สักห้านาทีนะลูกนะ เอาไว้สักห้านาทีรอได้เหมือนรอว่าให้แก้ผมนี่มัน อืม อืม
ปะปะ
ปาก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 อยู่ไหนอันนี้อะไรนี่อันนี้อะไร นี่อะไร นี่อะไร หูพูดก่อน หู เออหู นี่หู อ๋ออันนี้ผม ผมสวยเออผมสวย สวย อืมสวยนะคะสวยนะ สวยไหมคะ เออสวยนะคะ สวยอืมเฮ้ยอย่าอย่าค่ะอย่าอย่าค่ะโอ้ยลงไปแล้วน้อยนึงโอ้ย
มันก็ได้หลายจุดเถอะวะ
โอ้ยโอ้ย
ได้หลายจุดแท้
ไม่มีว้านะคะไม่มีว้านะคะไปแล้วค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะโอ้ no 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 อ๋อโอ้โอ้โอ้ เอา คือบอกฉัน มาเอานี่ใส่ก่อนเร็วๆ มามาเอานี่ใส่กล่องก่อนนี่ยายใส่กล่องเร็วๆมาเก็บใส่กล่องช่วยยายหน่อย มาเก็บใส่กล่องช่วยยายหน่อย นั่นแหละนี่นี่นี่ใครทำนี่ มา มาเก็บช่วยยายหน่อยนี่ใครทำ มาอืมมาเก็บเลย เอากล่องมา เออเก็บเก็บอืมเก็บใส่กล่องน่ะเห็นบอกมึงเจ้าว่าเอาเก็บใส่กล่องเลยค่ะไปเอามาอีกเอามาอีกเก็บมาอีกนะเก็บมาเยอะๆเก็บให้มาเยอะๆเลย หนูเทออกไหม อ่าเก็บมา เก็บมาใส่กล่องค่ะเก็บค่ะใส่กล่องค่ะโอเคเก่งค่ะเอามาอีกค่ะเอามาอีกอืม เอามาอีกค่ะมาอีก โอเค ค่ะค่ะค่ะเอามาอีกค่ะเอามาอีกค่ะเอามาอีกค่ะ เอามาอีกค่ะ โอ้ สีฟ้า
ดา
เออสีฟ้า อื เก็บเก็บเก็บเป็ดน้อย เก็บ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  เอาสีชมพูมานี่สีชมพู สีชมพู อืมเอาสีชมพูมาเอาสีชมพูมา สีชมพู เดี๋ยวให้หนูโตสักหน่อยก่อนนะคะประมาณสองปีจักหน่อยเขาสิเว้าน้ำเขาว่าทันดอกค่อยว่า ตำต้อยก้นหอยแหละจะหน่อย โอ้ยอย่าออกค่ะยายายาสวยสวยน่ารักน่ารักนะคะหนูอย่าออกนะอืมน่ารัก น่ารักที่สุดแล้ว น่ารักเดี๋ยวมัดให้พี่เพชร เดี๋ยวพี่เพชรนะมัดให้อีก น่ารัก มามัม อะไรอ่ะดูก่อนนะ ขนมขนม ว้าวว้าวน่าอร่อยจังเลย น่าอร่อยจังเลย หึ หึ หึอะไร หึ อืม
นั้นนั้น
อืม อืมเบายังบุกคุณ ไปน้องสิลูกเอาไปน้องแล้ว ขนมไปน้อง อืมอร่อยไม่มีน้ำตาล ขนม ขนมอะไร
พลอยทำอะไรอ่ะ เอาลูกเดี๋ยวไปดึงผ้าก่อน มันดำนะคะ ไม่ดึงนะลูกนะไม่ดึงนะคะ จ้า เอออยู่ได้เลย สวยมากเลย เดี๋ยวยังมึงสั่งก็เข้าผมก่อน ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
ขอบคุณค่ะ <laughs> อุ้ยมาดูยายมาดูยายเร็ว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  มาดูยายมีมีหูมีมีกระต่ายด้วยเมื่อกี้นี่ยายมีหู ขอบคุณห้าสิบดวง แต่ห้าสิบดวง โรงแรมเต็มแล้วพะนะ เปิดวงเหรอคะ เปิดวงมานะคะ มาเอาขนมย้ายไปแล้ว อันคือส่งดูโดดเหรอพี่น้องคือว่าดึงออกคือดี บ่ได้บ่ได้มาเก็บด้วยอันตะกอนกับยางเป็นน้อยๆ นี่อย่างนี้เทิงหัวเขาก็จะดึงออกเมื่อเทิงหัวย้ายมือเพื่อนเขาจะดึง มาดึงยางมัดผมเขามาดึงอีหยังเขาออก มาพี่ลูกมา พ่อจ๋า ก็อยู่น้ำยายทั้งสองคนล่ะเด็กหน่อยแต่ว่าการถ้าเขาสอนเขาสิบ่ค่อยสนใจผู้หนึ่ง เขาจะเล่นเขาจะเล่นคนละแบบ เขาจะเล่นคนละอย่าง แต่น้องเพชรอยู่กับยายได้ อยู่กับยายปีก็ได้สองคนถ้ายายบีไปอยู่น้องน้องน้องเพชรก็อยู่น้ำยายได้ เพราะว่ายายยายไม่ให้เขาติดน้องไอ้เท่าไหร่ก็เกิดคนหนึ่งก็สำบาย ยายบีเออขอลาเมียบ้านกลับบ้านก็สำบายจริง มันก็จะอยู่น้ำคนเมื่อไหร่ ยายก็ต้องเอา ต้องสอนให้มาอยู่น้ำยายนะ ไม่แน่ไม่นอนเอา เอา เอา เอาเอาเอา เอา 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 ดมซะเลย จะดมให้ยังเลยพี่น้องเจ้า เจ้าดมเงาแขนบ่ ไถไถไถเอาอีกเอาอีกขยายเห็ดอีกงัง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  งัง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  งัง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 ให้เพื่อนเบิ่งได้สิให้ยายเบิ่งได้สิเอาว่าที่จ้าเพิ่นไปก่อนมือนี่จ้าไปจ้าเพิ่น จ้ายายไปโอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด งัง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  งังงังงัง งังงังงัง งัง บาบาที่
อ่า ลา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 
อ้าว มาแล้วอีกคนหนึ่ง โอ้โอ้ข้างหลังสายพาน เสื้อผ้าแต่มันงาม แชร์ให้แล้วค่ะน่ารักมากขอบคุณค่ะยายแตนเลี้ยงร้านแต่ดีมากค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยกำลังใจข่อยในเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้ากับ ว่าได้ว่าหลายคนหรอกว่าหาหน่อยๆอยู่เขาเจ้าก็หัก อืมอืมอืมเอาอะไรลูกเอาอะไรอะไรใหม่คะมาดูสิเอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลยนี่กระดาษอ้าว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 เรียกจังสั้น ขวดนมแม่ขวดนมพ่อ อย่างนี้ก็ต้องโดนอย่างนี้ก็ต้องโดนอย่างนี้ก็ต้องโอ้เล็บยาวเลย ใช้คนตัดเล็บให้ ดูซิหนูจะมัดเหมือนพี่ได้ไหมเหมือนพี่พลอยได้ไหม มัดซักหน่อยสิคะ ซักค่ะ
มัม
ผมมาย้ายกระตัดให้เล็บย้ายกระตัดให้ เออเออจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะพี่เสร็จอ่ะอุ้ยเขากินยังอ่ะลูกเออเขากินยังดูสิ ลิงกินอะไรลูกลิงกินอะไร
มัม
มามาม
กิปะ
เออ มามาม
มัม
อืมมามาม มาม มามาม โอ้ยอร่อยไหมลิงอร่อยไหม อร่อยไหมคะ ให้น้องพลอยน้องเพชรกินหน่อย
มัม
อืมลิงเอ้ย ลิงน้อย ลิงน้อยจ๋า
ไฮ
อืม ลิงน้อยจ๋า ให้หนูกินหน่อย อืม ให้หนูกินด้วยหน่อย ลิงน้อย ลิงจ้าลิงลิงลิง ลิงน้อยก็น้อยลิงลิง ลิงตะละลิงลิงลิงติงลิงติงติงลิงติง ลิงตัวน้อยตัวนิด ลิงมาเป็นเพื่อนมนุษย์ ลิงก็เป็นเพื่อนน้องเพชรเป็นเพื่อนน้องพลอย ลิงละลิงลิงลิงน้อยไปใส่ละคุณ นี่ล่ะไปใส่ ตัวน้อยตัวนิด ตัวนิดตัวนิดตัวน้อยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนลูกเอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้ก่อนห้านาทีลูกขา เอาไว้ก่อนห้านาทีนะคะ นี่นี่ขนมหนูนี่ ขนมหนูเนี่ย เอ้ย นี่ เอ้ยโอ้ยนั่นเห็นไหม ยำเปลี่ยนแก้วเบิ้งหมด ดูเขาทำ ดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เขาเป็นเขาเป็น น่ารักมากบอกตรงมานะอ่าสู้ๆได้ยาค่ะ เมื่อคืนนี่เมื่อคืนตื่นตีสอง น้องพลอยตื่นก่อน น้องพลอย